อีสปายดีเมื่อนี้สจะพามาเบิ่งห้านตามแซบเดินบินเนาะเซนโนเอาเองมีโอกาสก็มาเด้อพาพเบิ่งบรรยากาศจะพาไปเบิ่งว่ามียังไงอ,อ้านเบิ่งกับแบบสไตล์บ้นบานๆเนาะแต่อาหารกระแซบยูมีโอกาสก็มาเด้อ โยนทิามให้มาท่านต้องตัแงท่านหนีเขาท่านเนนดนเดอ้อมาเด้อไปมีโอกาสมาเดอ้อั่านเปิดคำแซ่บอยู่ราคากระโบแพงเนาะ ภาพมันยากาตกแต่งแบบสไตล์บ้านตั้งปิ้งตาปิ้งวะมีเมนูหลายนาะฮะอาหารการกินกระโบแพง บึงบรรยากาศยามแรงเน,ะเงน,งนงาะจะมีตูบหลายตูบบริการเนาะเป็นใดๆเนาะขอถามหน่อยเนาะอาหารหาร้านิซแสตอยู่บนเนาะ บอกพี่กั๊ดเลยเนาะอยู่สาเนาะตั้มแท้เดินบินเนาะทางหลังห้องหมอห้องหมอรอยเก้านะเซโนใครมีโอกาสก็มาเด้อบรรยากาศก็โอเคอยู่อาหารการกินกับโบแพง ประมาณนี้แหละคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เด้เพื่อให้คนมาหูจัก่านอยู่เซโนเนาะทั้งขาเดินของหมอหรอยเก้าก็ขอจบทอานี้เด้